สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดา แชลแนลนะคะ ตอนนี้เรามาอัปเดตนะคะ ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนที่เป็นสวนกล้วยนะคะ ที่ ป้าดาเคยลงคลิปไปนะคะ เป็นสวนกล้วยที่ถูกไฟไหม้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ได้ ดันดินไปในแนว เท่ากันกับวัดศาลาวัดภูหลวงนะคะ เพื่อจะสร้างกุฏิใช่ไหมมานา ตรงนี้จะสร้างกุฏิพระนะคะ ที่พักสงฆ์นะคะ แล้วก็มาทำร่องน้ำนะคะ ตรงนี้ก็ ไถดินลงมาเกตมาเพื่อลงมาเพื่อให้มันเป็นพื้นที่ที่ราบเรียบนะคะ อันนี้ก็ มาชมกันนะคะ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นสวนกล้วยนะคะ ที่ถูกไฟไหม้นะคะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่นิดนึงคือด้านบนกล้วยไม่ได้ตายนะคะ กล้วยที่ถูกไฟไหม้ก็จะฟื้นขึ้นมาอีก เมื่อโดนน้ำก็จะฟื้นขึ้นมาอีกนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็พระอาจารย์สมบัติก็ให้ รถนะคะ มาปรับดินนะคะ เพื่อสร้างกุฏิหรือสำนักสงฆ์นะคะ ที่พักสงฆ์เนาะที่พักสงฆ์นะคะ อันนี้ก็คือเป็นร่องน้ำนะคะ ถ้าน้ำไหลมาจากภูเขาคือภูหลวงนะคะ ก็จะไหลลงมาบริเวณนี้ก็จะมีร่องน้ำนะคะ เราก็จะมีร่องน้ำให้ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วหินนี้นะคะ ได้มาจากการ เกรดไถดินบริเวณนี้ลงมาก็จะมีก้อนหินนะคะ ตรงนู้นก็จะมีลานหินเนาะ อันนี้เป็นร่องน้ำสำหรับ เวลาน้ำไหลลงมาจากภูเขานะคะ ก็จะมีร่องระบายน้ำนะคะ เพื่อไม่ให้ น้ำมาพัดตรงที่พักสงฆ์นะคะ ที่จะทำขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นร่องน้ำนะคะ อันนี้คือสวนกล้วยนะคะ ที่เราเคยมาถ่ายทำว่าถูกไฟไหม้นะคะ ก็คือบริเวณนี้นะคะ ยังเหลืออยู่นะคะ ด้านบนนะคะ ไม่ได้ ถ่ายทั้งหมดนะคะ ถ่ายเฉพาะส่วนที่เราต้องการที่จะทำนะคะ ตอนนี้ก็ อันนี้ก็คือหินที่เราได้มาจากการไถนะคะ มาจากการไถ เกรดดินตรงนี้ได้ก้อนใหญ่เราก็เอามาทำ แล้วก็ปลูกต้นจันผานะคะนี่คือจันผาแล้วก็มีหินแล้วก็ทำคูกั้นน้ำนะคะ ไม่ให้น้ำไหลเข้ามา ส่วนที่เราจะสร้างกุฏิตรงนี้นะคะ บริเวณนี้นะคะ อันนี้ก็คือไม้นะคะ ไม้ที่อยู่ด้านข้างศาลา วัดภูหลวงเมื่อก่อนนะคะ นะคะ อันนี้ก็ เราก็จะมาถ่าย ภาพ รอบๆให้ดูนะคะ นี่ก็เป็น คูกั้นน้ำนะคะ สำหรับที่จะ ป้องกันน้ำเวลาฝนตกนะคะที่จะไหลมาจากภูหลวงข้างบนนี้ตรงนี้คือภูหลวงนะคะ ตรงนั้นคือภูผาเฮะนะคะ เลยไปก็เป็นรอยต่อระหว่างภูหลวงที่อยู่ด้านหน้าด้านหลังภูผาเฮหรือเรียกว่าภูลับแลเนาะที่ลุงพลบอกนะคะ อันนี้ก็เป็นภูผาแอก นะคะตรงนี้ก็มองเหมือนเป็นสะพานนะคะ นี่นะคะมองเหมือนเป็นสะพานแต่ที่จริงเป็นถ้ำน่าจะเป็นถ้ำภูผาแอก เป็นหินที่ เกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะคะมองเหมือนสะพานเลยนะแต่จริงด้านบนนะคะก็จะเป็นต้นไม้ขึ้นนะคะเป็นหน้าผานะคะ เป็น ธรรมชาติที่สร้างมาอย่างสวยงามเนาะ นะคะอัน ตรงที่เป็นขาวๆเข้าไปก็จะมีเงาดำๆอยู่ตรงต้นไม้เนาะ อันนั้นน่าจะเป็นทางเข้าวัดเนาะ นะคะ อันนี้เราก็ถ่ายให้ดูว่าอันนี้ภูผาแอกนะคะ น่าจะเป็นถ้ำภูผาแอก ป้าไม่ได้ใช้ ไม้ตักขาตั้งนะคะมันก็เลยสั่นไปสั่นมา นี่แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นนะคะ ต้นไม้ใหญ่น่าจะเป็นต้นตะเคียนหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เป็นต้นไม้ใหญ่ ก็เอามาโชว์นะคะถูกไฟไหม้นะคะตรงนี้ถูกไฟไหม้ แล้วก็เอาหินนะคะ หินที่เราได้จากตรงนี้เนาะ ได้จากตรงที่เราเกตดินลงมานะก็จะมีก้อนหินใหญ่ๆก็เอามา รองรับ ท่อนไม้ น่าจะเป็นแม่นางตะเคียนเนาะ ต้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็จะปลูกจันผานะคะนี่คือจันผาเนาะ ก็ปลูกก็จะมีพระมารดน้ำทุกวันนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะนี่นะคะจริงๆแล้วเป็นโพรงนะคะใหญ่มาก เป็นลำต้นไม้ที่แบบว่าน่าจะ3 คนโอบนะคะตรงนี้ อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ใหญ่มากนะคะ แต่ก็มีเกิดจากการไฟไหม้นะคะแล้วโค่นนะ สมัยก่อนนะคะพระอาจารย์สมบัติก็เอามาเก็บไว้ตรงนี้แล้วก็ปลูกป่าจันผานะคะ หินที่นั่น ที่อยู่ตรงภูเขานะคะก็จะเอามาดันขึ้นมา ไว้ตรงนี้นะคะมารองรับแม่นาง ต้นไม้เนาะ ใหญ่มากนะคะเดี๋ยวเราให้ไปชมต้นไม้นะคะ อันนี้ก็ ปลูก จันผา นะคะ ถ้ากำลังงามเลยนะคะกำลังจะแตกใบเลย เมื่อก่อนจะอยู่ตรงโน้นนะคะตรงโน้นก็จะมีแท่นหินใหญ่ๆเนาะ เมื่อก่อนต้นไม้จะวางอยู่ตรงโน้นที่มีจันผาอยู่หนึ่งต้นนะคะ ตรงโน้นเลยนะอันนี้ก็เป็นศาลานะคะ ตอนนี้ก็ช่างนะคะ ช่างที่รับเหมาก็กำลัง ทำเรื่อยๆเก็บใบไม้ออกนะคะ อันนี้ก็เป็นหินนะคะ เป็นจันผา อันนี้คือต้นไม้ใหญ่นะคะ ที่ถูกไฟไหม้เนาะ นะคะ สาธุสาธุนะ นี่ก็จะเป็นบริเวณกว้างๆนะคะ อันนี้ภูผาแอกเนาะ อันนี้ก็ มีปลูกต้นไม้นะคะ ไว้เป็นร่มเงา ต้นแต่ป้าไม่รู้อะไร น่าจะเป็นต้น อะไรไม่รู้เนาะ ป้าไม่รู้จักนะคะ อันนี้ก็เป็นแท่นหินใหญ่นะคะ ที่เราเจอขึ้นมาก็จะเอามาวางไว้ด้านบนแล้วก็ปลูก นะคะ ปลูกต้นยันผารอบๆนะคะ มีต้นโพอยู่ต้นหนึ่งนะคะ อันนี้คือต้นโพเนาะ ปลูกไว้หน้าวัดเลยนะคะ ทางโน้นก็ให้เป็นทางผ่านให้ชาวบ้านผ่านไปได้นะคะ เป็นถนนเหมือนก็ทำเป็นถนนเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นที่พักสงฆ์นะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นถนนนะคะ ขึ้นมาจากนี้เลยด้านล่างเลยเนาะ ตรงนี้ก็เป็นคลองนะคะ เป็นคลองที่เราเอาน้ำลงไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นคลอง อันนี้ถนนก็ให้ชาวบ้าน ขึ้นที่ขึ้นมาทำ ไร่มันนะคะ ก็ขึ้นมาก็มีทางนะอาจารย์ก็ทำเป็นทางไปให้เลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนข้าวโพดสวนมันสวน มันสำปะหลัง นะคะ สวนยางก็มีนะคะสวนกล้วยก็มีนะคะ ทางนู้น อันนี้ก็เป็นวัดภูหลวงนะคะ ที่ป้าถ่าย อันนี้คือ ตรงนี้เห็นชัดเลยภูผาเฮนะคะ ตรงนี้คือภูผาเฮนะคะนี่ นะคะ อันนี้เป็นภูผาแอกขึ้นมานี่นะคะ ไปตรงนู้นเป็นภูเหล็กไฟนะคะ แต่ถ้าดูจากตรงมุมนู้นจะเห็นภูกระโล้นหลัง เลยหลังวัดหลังศาลาขึ้นไปนะคะ อันนี้คือภูหลวงนะคะ ค่ะ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวดาแชนแนลด้วยนะคะ อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนครั้งต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ